ต้องเรียกร้องกับสังคมอะว่าให้จับตาดูว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเอาคดีหนึ่งหนึ่งสองคดีทางการเมืองอะมาตัดสิทธิ์สสหรือเปล่า
เรียกได้ว่าช่วงนี้ทำเอากินไม่ได้นอนไม่หลับปากกล้าขาสั่นเลยทีเดียวสำหรับสสไอซ์รักชนกศรีนอกพรรคก้าวไกลซึ่งล่าสุดครับผู้ชมครับเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีมีนัดฟังคำพิพากษาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองและพรบคอมพิวเตอร์ในวันที่สิบสามธันวาคมนี้ว่านับถอยหลังสิบสามวันฟังคำพิพากษาเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหลายคนคงทราบข่าวเรื่องศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องที่ไอซ์ฟ้องว่ากฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ขัดรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในวันที่สิบสามธันวาคมนี้ศาลอาญารัชดาจะอ่านคำพิพากษาคดีหนึ่งหนึ่งสองของไอซ์คดีหมายเลขดำที่อหกแปดสามทับสองห้าหกห้าโจทก์ที่ยื่นฟ้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองพรบคอมพิวเตอร์คดีก็ดำเนินมาจนถึงวันนี้นับถอยหลังสิบสามวันฟังคำพิพากษาในวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนื่องจากวันนั้นเป็นวันแรกของการเปิดสมัยประชุมสภาโดยจะมีการประชุมสภาไอซ์จึงทำหนังสือเพื่อขอเลื่อนฟังคำพิพากษาเนื่องจากติดประชุมสภาซึ่งต้องแล้วแต่ดุลพินิจของศาลว่าจะให้เลื่อนหรือไม่นางสาวรักชนกระบุต่อว่าคดีนี้สามารถมีคำพิพากษาออกได้สองแนวทางคือ หนึ่ง หากศาลตัดสินว่าไอซ์ไม่มีความผิดทุกอย่างก็จะจบลงถ้าอัยการไม่อุทธรณ์ สอง หากศาลตัดสินว่ามีความผิดซึ่งก็แบ่งออกเป็นสองแนวทางย่อยคือศาลตัดสินว่ามีความผิดโดยให้รอลงอาญาคดีนี้ก็จะสิ้นสุดเหมือนกันถ้าไม่มีการอุทธรณ์และศาลตัดสินว่ามีความผิดโดยตัดสินจำคุกระหว่าง สามถึงสิบห้า ปีตามหลักการจำเลยสามารถประกันตัวได้ในศาลชั้นต้นเพื่ออุทธรณ์คดีและสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์ถ้าศาลไม่ให้ประกันตัวตามสิทธิที่ถูกรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญไอซ์ก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้จนกว่าคดีจะถึงที่สิ้นสุดแต่ปัญหาจะเกิดขึ้นถ้าศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวและส่งตัวไอซ์เข้าเรือนจำแม้แต่วินาทีเดียวก็หมายความว่าสถานะสสที่ได้รับการเลือกตั้งมาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยคะแนนเสียงจากประชาชน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ก็จะสิ้นสุดลงและกกต.จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่แทนตำแหน่งที่ว่างนางสาวรัชนกระบุอีกว่าในฐานะประชาชนแน่นอนว่าไอซ์ยินดีที่จะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในการพิจารณาคดีหนึ่งหนึ่งสองถึงแม้ว่าจะเห็นว่าประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นมีปัญหาทั้งข้อกฎหมายและการบังคับใช้ก็ตามและไอซ์ก็เป็นหนึ่งเสียงที่สนับสนุนนโยบายของพรรคก้าวไกลในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองให้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยในฐานะสสที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ตระหนักดีว่าการทำงานที่เป็นปากเสียงของประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งไอซ์จะพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะรักษาสถานภาพที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนตามสิทธิที่พึงมีทั้งนี้ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของไอซ์หรือพรรคก้าวไกลแต่เป็นการยืนยันเจตจำนงของประชาชนที่ลงคะแนนให้ไอซ์ในฐานะตัวแทนของพรรคก้าวไกลไอซ์ไม่ร้องขออะไรมากไปกว่าสิทธิที่พึงได้รับตามรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ตามสุดท้ายนางสาวรักชนกระบุต่อว่าขั้นต้นไอซ์จะทำจดหมายขอให้เลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไปไม่ให้กระทบกับภารกิจในฐานะผู้แทนราษฎรที่กินภาษีประชาชนเพื่อให้การทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนประชาชนในสมัยประชุมสภาไม่ว่าจากการพิจารณากฎหมายการตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีการอภิปรายในโอกาสวาระต่างๆรวมทั้งร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือแม้กระทั่งร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทที่รัฐบาลจะเสนอเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาพรบอีกสามสิบเอ็ดฉบับที่พรรคก้าวไกลยื่นการทำงานที่โฆษกคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ สภาผู้แทนราษฎรไม่ติดขัดพร้อมกันนั้นไอซ์ก็จะใช้ทุกวันทุกวินาทีที่มีค่าสำหรับการเป็นปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่พร้อมกับทีมรังนกอาสาสมัครในพื้นที่ทำงานอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันไอซ์ก็ต้องรักษาสิทธิที่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญถ้ามีการพิพากษาว่ากระทำผิดขอให้ผู้พิพากษาไม่ว่าจะเป็นศาลอาญาหรือผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์พิจารณาให้สิทธิประกันตัวมาสู้ในคดีขั้นตอนต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นเหตุในการตัดสิทธิและหลุดพ้นจากสมาชิกภาพผู้แทนราษฎรเพื่อไม่ให้ผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงถูกถอดลงด้วยคดีทางการเมืองหรือการเทคนิคทางกฎหมายด้านเพจ เฟซบุ๊ก วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องดังกล่าวว่าทุกคนคะเปิดโหวตค่ะให้พี่ไอซ์มีคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ศาลจะอ่านคำพิพากษาวันที่สิบสามธันวาคมนี้แต่จะทำเรื่องขอเลื่อนออกไปค่ะหนูขอถามพี่ๆว่าใครเห็นว่าไม่ต้องเลื่อนพี่ไอซ์ไม่จำเป็นต่องานสภากดหัวเราะใครเห็นว่าสมควรเลื่อนเพราะสภาขาดพี่ไอซ์ไม่ได้กดหัวใจซึ่งล่าสุดครับผู้ชมครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เข้ามาร่วมโหวตโดยกดหัวเราะแล้วกว่า สองจุดสอง พันคนกดหัวใจแค่สี่คน